หวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า
โก้หลายแต่ว่าครับสุดสิแววุนอันนี้ข้าเจ้าเอิ้นชุดเอาวุนครับพี่น้อง เอิ้นชุดเอาวุนนะครับ
นี่ล่ะของเจ้า
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อ่า ครับพี่น้องเพื่อนกะอ่า มา แวะมาหาอาจารย์คมครับมือนี้บุญ แวะมาเอาเงินไปสอยดาวให้มันหมานได้ยายนะ
จ้า
ข่อยว่าท่านได้อาบน้ำข่อยก็สิอาบน้ำข่อยสิตามไปสอยดาวน้ำเจ้าคือกันสิไปทายเจ้าสอยดาวนะ <laughs> ตู้ยกมาไป
นี่เห็นละ
เอออยู่เฮียนเออ
ถ้าหาเขาพูดอะไรกินเห็นละ
เออข่อยจะไปกินอยู่ขอบคุณก็ได้ข่อยจะไปกินน้ำเจ้าอยู่ ติดลูกว่าของ เอาว่าเอาว่า จะสิเห็นอาจารย์คมรอเกินไป <laughs> มื้อนี้คือว่าสิเต้นอาหารบ่ครับ
เต้นจ้า
เต้นเต้นแบบดิบๆไม่เมาใช่ไหม
จ้า
อืมบ่เมาก็เต้นได้อยู่บ่ยายเจ้า
โอ้ยเดี๋ยวจะเต้นเมื่อไหร่
บ่ เต้นได้คือเก่า
เต้นได้ก็เขา
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบสนุก
แม่กระดังตัว
อืม <laughs> เออโอ้โก้แล้ววะที่นี่ มีแต่ตัวโก้อืม ให้พี่พี่น้องครับอ่า ยายเพิ่นสิมักขาดผมเด้เออ พี่พันธุ์ว่า ยายขาดผมหรองามผมนะพี่พันธุ์อยู่ญี่ปุ่นแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยมื้อนี้คุณแม่เราคือสิดีใจหลายเนาะคุณแม่บ่ไฟพันธุ์เนี่ยเห็นยายเราไอ้ สิไปสอยดาวมาเด้อพี่น้องครับอืม อ่า คุณท่า อ่าเอ้ยพันธุ์ครับที่อยู่ <laughs> สวิตเซอร์แลนด์หลายๆคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับมาสอยดาวนะไม่ใช่ต้องเหรียญเด้อมื้อนี้มาเพื่ออยากมาสอยดาวนะครับอืม พ่อแม่อยู่ฮ่องกงเราก็สิมาตัวมื้อนี้ <laughs> อีแม่เราอยู่ฮ่องกงเราก็สิมาคือกัน
มาหมดเนี่ย
แม่น <laughs> บ่เห็นมามื้อนี้ดอกข่อยฝันว่าเพิ่นสิมา
โอ้ยเนาะ
บักขามหวานหยุดมาไป
ฮะ
หยุดมาไป หยุดหยุดหยุด
บ่เห็น
เออเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ซอดดอกมันใกล้สิได้ขายลอตเตอรี่แล้วมันใกล้สิใกล้สิถึงวันที่สิบหกแล้วนี่
เออจ้าจ้าจ้า
อัน บอกเลขนี่จะบอกให้มัน ผิดไหม ข้าเจ้าซื้อเลขน้ำเจ้าบอกแปดเจ็ด ลังคนเหมือดฮอดสิบแปดล้าน ลังคนเหมือดฮอดให้เหมือดฮอดหน้าซื้อน้ำเจ้าข้อว่าย้ายทองเหรียญยัน อ่าเห็นย้ายทองเหรียญ ย่านมันบ่ถือน้ำเขาก็เลยซื้อนะ ย่านว่าบ่ถือตั้งแต่หัว <laughs> ครับพี่น้องครับนี่ คือเสื้อลายขี้ไก่เจียมนะครับ ผู้ใดแต่งหน้าให้นี่
เนี่ยตัว
โอ้ไอเนื้อไปแต่งหน้าให้นะดีแล้วดีแล้วอืม
จ้า
อืม จากน้อยเวลาเขาสิไปสอยยายจากน้อยสิไปสอยอืมกินไปอันนั้นน่ะ
เลย
อย่าลืมต้มกินเด้ออย่าลืมให้ผัวชงให้กินเด้อเอาไปให้แล้ว กินตลอด
จ้า
เออกินมันจะได้เห็นว่าเจ้ายางมื้อนี้มีคนท่วงเจ้าเด้ลุงเพิ่นก็ท่วงเจ้าว่าป้าตะกี้ยายทองเหรียญยางขาลากยางขาลากดินไปไหมเจ้าไหมตะกี้ไหม
จ้าเออแม่
ยางขาลากดินไป บัดที่นี่อ่า
เต้นมาน้ำทางนี่
ว่า มันเต้นจังไรยายข่อยผมคือมักเจ้าแต่ลุกขึ้นเต้นจังไร
<laughs>
ลุกขึ้นเต้นไปจังไรครับพี่น้องครับเต้นเพื่อเป็นของขวัญ เอฟ ซี อ่าให้พี่น้อง
นี่อ่ะ
เอฟ ซีมั่นใจว่ายายหายเป็นปกติแล้วแต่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 ตึ้งตึ้งแต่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 ตู้ตึ้งแต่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 เออหมอลำทำไปสิ่งคักอืมส่วนไปยัยเนี่ยไปเต้นนะไม่ได้
อ่ะ
นั่ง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 เออ ครับพี่น้องครับโอ้ยดีใจหลายครับ ฟังเลยยาย ขันเฮาบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก บ่ว่าต่างประเทศในประเทศซอยเหลือมาบ่ว่าสิเป็น น้ำใจเพิ่น ความห่วงใย อ่า ความคิดฮอดคิดถึงกำลังใจทุกทุกคนเลยครับเบิดโลกเนี่ย มาซอยยาย ทั้งกำลังใจทั้งทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเครื่องใช้ ยายทองเหรียญสิบ่มีมือนี้นะครับ ลำพังตัวอาจารย์คม บ่มีปัญญาซอยยายดอกยายต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆอ่าทุกๆคนที่ซอยยายมาต้องขอบคุณเพิ่น
จ้า
อ่าขอบคุณเพิ่นบุญคุณนี่เฮาตอบแทนเพิ่นบ่หมดดอกยายอ่าแต่ว่าเฮาสามารถที่จะตอบแทนเพิ่นได้โดยการที่ว่าหนึ่งละ ยายต้องทำตัวให้เป็นปกติคือเก่าอ่าเคยเป็นจังไดเฮาเฮ็ดจังซั่น คนสิบ่ได้ว่าเฮา คนสิบ่ได้ว่าเฮาโอ้ยพอจะมีอยู่มีกินละยายทองเหรียญกะ ขี้คร้านเนาะฝันตะเฟียผัว ฝันเฟียผัวบ่ไปเหตุการณ์เหตุงานบ่หาเจ็บนั่นเจ็บนี่ขายคือเก่าเฮาก็เคยเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดคือเก่าสอง สิ่งที่เพิ่นปรารถนาที่สุดที่เพิ่นซอยเหลือมาทุกๆคนอ่าที่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใย ให้ความฮักเมตตาเฮาก็คือเขาต้องการเห็นยายทองเหรียญทุกคนต้องการเห็นยายทองเหรียญเป็นแบบนี้ตลอดไปคือไม่แตะเหล้าแล้ว
กินแต่ของหวาน
<laughs> กินแต่ของหวาน อ้าวเดี๋ยวนี้ผมจะถามยายหน่อยนะครับว่า สมมุติว่ายายได้เป็นนางงามนพมาศปีนี้นะครับอืมเป็นนางงามสงกรานต์ปีนี้ อ่า ยายสิเฮ็ดประโยชน์ให้กับสังคมแบบไรเนี่ย <laughs> หนึ่ง คือไปหาความหอยมาขายให้เขา <laughs> เออสอง
จัดตัว
เจ็บผักบักแปบมาขายอาจารย์คมคือเก่า <laughs> อ่า
โดนไปแล้วโอ้ยหลายๆลงไป
เดี๋ยวนี้ข่อยอยากได้คักคืออยากได้รูปเจ้าตอนเป็นสาวยาย บ่ยังจักแผ่นเลยบ่เลยรูป
ไป
รูปรูปแม่รูปไทยแม่ตอนเป็นสาวบ่ยังจักแผ่นเลยบ่
เขาบ่อยท้ายให้
คือ เขาบ่ได้บ่เจ้าบ่ได้ถ่าย
อ่าจ้ะ
เจ้าเจ้าได้ถ่ายช่วงไหน
อ่ะ
เจ้าได้ถ่ายรูปจะเสียบ่ตอนเป็นสาวได้ถ่ายเสียบ่
ท้ายอยู่เขาเอาหมด
ผู้ใดเอาไปลูกลูกเอาไป
พวกเอา
เว้อ <laughs> สลักหลังบ่สลักหลังบ่
อ่า
สลักหลังวางใด สลักหลังเขียนสลักหลังบ่
รัก ไม่เขียนเลย
รูปไหม ไม่เขียนเลย <laughs> ไม่เขียนเลยเออต้องเขียนว่า รักมากนะมอบให้ด้วยใจจริง <laughs> เจ้าเคยอ่านจดหมายฉบับไปสมัยก่อนวะเพราะแต่เปิดออกมาปั๊บสิเขียนคือกันหมดเด้ ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดยิ้มเสียเถิดก่อนเปิดจอมออ่า ปะทินกะเอาเอาจดหมายใส่ซองแล้วเอาแป้งเคาะใส่เด้เอาแป้งเคาะใส่เปิดออกหอมห่วยรดจดหมายท่าแป้งเพื่อนๆ <laughs> ครับมื้อนี้ยายทองเหรียญเป็นปกติแล้วครับพี่น้องครับ อารมณ์ดี จำได้ว่าปีนี้ของแค่ปีแล้วบัดที่เนี่ย
หกสิบแปด
เนี่ยหกสิบแปดดูเถอะมันปีไหมหรอแม่
ปีไปก็
หกสิบแปดหกสิบเก้าตัว
เออสิแมนเออใกล้สิได้เงินอีกแล้ว
สิเขาหกสิบเก้า <laughs> เขาให้เทีเดียวเงินผู้สูงอายุบ่นให้ทุกปีเด้
อ่ะ
บ่นให้ทุกปี
อ่ะ
ต่อไปปีหน้าปีหน้าปีหกสามนี่ก็สิได้หน่อยลงเด้ จากได้หกร้อยก็สิเหลืออยู่สามร้อยเด้เพราะว่าแห้งเฒ่าแห้งสิได้หน่อยลงเด้ เดี๋ยวนี้ข่อยได้อยู่แปดร้อยกว่านี่ เออปีหน้าข่อยอาจสิได้ท่อเจ้า <laughs> หกร้อย เออดีแล้วล่ะยายเงินผู้สูงอายุ ซื้อเนื้อมาลาบสู่หัวกินเนาะเอ้ยแซ่บวะ
แซ่บเราเฮ็ดแซ่บแซ่บ
เอออย่ากินดิบหลายเด้ออย่ากินดิบเลือดกับของเป็นปกติแล้วเดี๋ยวสิไปติดเชื้ออีกเด้อ
เฮ็ดสุกกันแล้ว
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วแต่ว่าผัวกินดิบอยู่บ่
ผัวกินดิบ
เมียกินสุก
เมียกินสุก
เออ <laughs> ดีแล้วดีแล้วยายจะไปกินดิบเพราะว่ากินดิบนี่เลือดเฮากำลังบำรุงรักษาเลือดอยู่เลือดมันเป็นปกติแล้วมันบ่มีติดเชื้อหยังเลยเด้ ต่อไป หันกินดิบอีกมันสิติดอ่าสิว่าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเด้ ติดขี้กระตือกในกระแสเลือด <laughs> เดี๋ยว เจ้าไปถ่าขอยุวัดรวดจักไม่ขอสิออกไปก็อาบน้ำกัน นะมื้อนี้พวกสายยันเขาว่าสิแวะมาหาอยู่พวกสายยันวัดลุงสายเดียวสายศิลเขาสิมาหาอยู่นี่เขาสิมากินข้าวปุ้น
ไป จ้า
เขาบอกว่าสิไปกินข้าวปุ้นบ้านยายต้องเหรียญอยู่เขาว่า <laughs> ท่านเห็นโทรหาอยู่ผ่านมาบ่บู
เมียนหมดแล้ว
เฮ้ยไม่เมียนไว้แท้บุญมาทำไมเลย
เมียนเมียนเมียนสั้นแม่
โอ้เมียนเห็นมันสร้างเลย
โอ้แม่เมียนนั่น
เออว่ามันเมียนกับเขาอย่าเปลี่ยนเด้อกับเขาเด้อเออ
ลาบ
อืม
เรียบลาบหัว
จ้าเอาละดีดีแล้วยายดีแล้วดีแล้วเอา ครับพี่น้องเอาไว้สำนีก่อนครับเดี๋ยวถาเบิ้งกันแล้วกันนะครับตอนยายทองเหรียญจะสอยดาวเขาจะสอยได้อะไรครับจะได้มาม่าเหมือนอาจารย์คมเคียวหรือเปล่าหรือว่าเขาจะได้พัดลมหรือว่าจะได้จักรยานหรือว่าได้เสื้อตัวสวยกระเป๋าสวยหลายๆอย่างครับสอยดาวมือนี้จักบาทบุ อืมเอาเงินไปสอยดาวจัก แปดหมื่นพอบ่
ฮะ
แปดหมื่นบาทพอบ่สอยดาวมื้อนี่ เอาไปสอยดาวไหม <laughs> เขาสอยอะไรยี่สิบบาทลองไปสอยเสียงเด้อเสียวไปให้สอยเด้อเดี๋ยวเสียวเงินให้ครับพี่น้องครับเพิ่นแวะมาเอาเงินไปสอยดาวเห็นมหาหินหน่อยไป
ฮะ
เห็นมหาหินหน่อยว่ามันมันไปทางไหนบุ
ไม่เห็น
เออเอื้อนเอาเนี่ยไปสอยแข่งกับมหาหินเบิ่งว่าไผสิดวงดีว่าไผ
กะทิกินท่านน้ำตัวไอ้โคตรทกน้ำตัว
<laughs> เออกินทาน เออมาอีกแล้วยายทองเหรียญผู้น้อยบริจาคมาอีกคือเก่า บริจาคมาแล้วเจ้า สามสิบบาทได้ว่าไป ขอให้ยายจงได้ สุขภาพแข็งแรงให้มีแห้งยางขายบักแปบมาดอกคือเขา ขอให้อายุเจ้าพันปีอย่าได้ล้น อย่าสะได้ล้วนโลนควร <laughs> ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับที่คอยติดตามช่องของอาจารย์คมเคียว ไขศรีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้กำลังใจนะครับอ่า ว่าเป็นห่วงเป็นใยให้ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเครื่องใส่กับยายครับเอา ได้บุญสุผู้สุคนครับพี่น้องขอให้พี่น้องทุกทุกคนครับจงเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเอาอวยพรให้เพิ่นแน่ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งนะยาย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่น มีเงินคำหลายๆ
เออ เอาครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีจ้าไปคอยที่วัดนะจ้า
สวัสดีจ้า
ยายไปคอยผมอยู่ที่วัดนะอยู่ที่ที่เขาสอยดาวนะไม่ใช่ไปคอยผมที่เมมนะ
มีไว้ซึ่งกล่อมโลก คลายความโศกซึมเศร้าอย่างเศร้าหมอง ทั้งตีสีตีเป่าเข้าทำนอง เสียงกล่อมร้องคลายเหงาคลายกังวลณ บัดนี้ความสุนทรีจะบังเกิด รับไว้เถิดเป็นของฝากจากลูกหลาน
ยางมาวุ่นยางวุ่นไปใส่วุ่น
เหล่าทีมงานพร้อมให้ความสำราญเชิญเบิกบานหน้าเวทีบัดนี้เลย
ยาย
หลายคนนี้แล้วนั่งเลี้ยงเพิกบานยางเงินยังกระซังเจ้าให้ดีไรเกิดเป็นเนื้อได้แม่
คอนเสิร์ตลูกทุ่งเรียกมิวสิกอุดร
อาสาว
บ้านหนองใหญ่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า สาม นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีได้ณโอกาสนี้เชิญครับ รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องนางแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีครับ
อ้าวบ้านนี่ก็มีแม่นี่ก็ได้เราสู้กันยี่สิบบาทแล้วที่ไปให้แม่บุญมาต้องมาฟังความก็พ่อส่วนนี้นะตายแล้วแต่นั้นส่วนวิญญาณพ่อกับแม่แม่ที่ไปสู้ทางทางที่แก่ได้เพื่อ การ ที่ที่แก่ได้ขอให้บุญพาไปสู้กันเรื่องเดียวอะไรเสียงเอิญแล้วนี่มาสั่งเรื่องอยู่เอาไปส่วนนี้แล้วก็เป็นโฟ แต่ข้างที่ว่าแม่นี่สั่งอะไรส่งเสียงแล้วหมูเจ้าเราผู้กันเอาเป็นเพื่อเพื่อต่อให้เจ้าออกเป็นสั้นเราเรื่อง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 เรา อย่ามาห่วงกว่าเป็นเพื่อเพื่อทันละท่านเขากันไปทั้งกันในปวดใจ ให้บุญสู้บุญเดียวเราสู้บุญสู้กันเลยให้เป็นผู้ต่อเสริมมารู้ เป็นจันทร์ป้านาคุณทานขอให้ผู้กันกันเราต้องเรียกว่าจันทร์มา จันทร์ว่ากันเลยกันโลลัง อ้าวบ้านนี้ก็มีแม่สุบานว่าแสนว่าผู้ผู้นี่ก็ได้เราสู้กันห้าสิบบาทแล้วพูดไปให้แม่รวมหัวทางตายแล้วแต่ ก็พอจะให้ดีละ เพื่อตายจากอีตาได้นอน แล้ว
ครับพี่น้องได้ถาด <laughs> ได้ถาดบ่ยาย
บ่เวียนรวมก็พอสมบัติ กัน
ได้ถาดบ่
พอ
<laughs> ได้ยินบ่
ส่วนนี้
ได้ถาดบ่
ตายแล้ว สามสิบคนนี้นะท่านตายจากไป
<laughs>
แล้วไปหาไว้รับนำ
ครับ
ก็เว้น
เสียงดังครับแล้วครับตอนนี้
ก็โมแล้วดังขึ้นหอดพวกเจ้าหลายแก่ แต่พวกเจ้าไม่ติดไปยุทางทางที่แก่ไรผู้ ให้มาเอา
หมอลำซิ่งครับพี่น้อง
กันเมื่อเกี่ยวท่านได้ยินเสียงเออแล้วนี่มาสาเหตุว่าเอาเป็นคนชนนี่แล้วเป็นคน
บริเวณวัดครับ
บางแก่ข้างที่ว่าแม่พูดอาภาวะนี่ต่างอะไรของโยมตรงกลางรถเอาที่หาผู้นี้รับพวกนี้ เป็นเพื่อเพื่อพอ ให้เจ้าอ๋อคุณท่านเรา
เอายายเต้นยังไงเต้นยังไงเต้นยังไงยาย
อย่าได้มาห่วงกว่าเป็นเพื่อเพื่อท่าน เออท่านมุเจ้ามาอ่อนมาไอ้พวกมาสิ
เออสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> ของฟรีวะนี่คือขาย
เอว เอาบุญส่วนนี้แล้วไปขึ้นสู่สัน
อืมเอานี่หรอเอานี่หรอน้ำน้ำน้ำยังนี่
ไว้
โนเรียง ครับพี่น้องครับ
เราเอ
ที่นี่บุญบ้านเฮานะครับ
โยละสู้ขึ้น
มีอันนี้เขาเอิ้นลงทานบ่ ลงทาน
เป็นประตูนรกยอพวกเจ้าขึ้นสันป่านาสุยปานโอ้ยกำมาลูกอยู่บ้านลานอยู่พี่มีแต่เราความสุขเด้อหายจากโลกาทุกละคอนอีกขึ้นได้
มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นเลย
อันตรายอย่ามาไกลเอาไกลห่างปรารถนาเสียกาเจ้า ให้สมเอา เออมา
ลูกน้องก็มาเต้นไปแล้ว
เอาต่อมาดีก็มีนอสอพานกวันนี้ก็ได้รบ